สวัสดีค่ะ Topsib เบียน การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยการปั่นจักรยานนั้น ถือว่าเป็นกีฬาที่กำลังฮิตมากในปัจจุบัน และคงปฏิเสธไม่ได้ว่า กระแสปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพมาแรงเหลือเกิน วันนี้เราขอเอาใจคนรักการปั่นจักรยาน ตั้งแต่จักรยานที่สูงที่สุดในโลก ไปจนถึงจักรยานพ่นไฟได้กันเลยค่ะ อันดับ 20 จักรยานเซนกาซ้อนสูง เรามาเริ่มกันเลยกับคนรักความสูงและจักรยานค่ะ ผลงานชิ้นนี้สร้างสรรค์โดยเบนนี่เซนกาแห่งองค์กร Winking Circle ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่สร้างสรรค์จักรยานของพวกเขาให้เป็นตำนานแห่งการสร้างสรรค์และออกแบบ โดยนำจักรยานเก่าๆ ที่ไม่ได้ใช้แล้วมาสร้างสรรค์ใหม่ให้เป็นงานศิลปะสุดล้ำโลกเลย อันดับ 19 จักรยานไฟฟ้าคันแรกของอินเดีย จักรยานคันนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยซันโทส ลักษณะเด่นของจักรยานคันนี้คือตำแหน่งของการขี่ที่เป็นเอกลักษณ์ตามหลักพลศาสตร์ จักรยานประดับไปด้วยโช้คอัพและหลอดไฟบริเวณหน้าจักรยาน การออกแบบจักรยานไฟฟ้าคันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากพลังงานชีวภาพ โดยขับเคลื่อนด้วยพลังงานมอเตอร์ แรงดันสูง 36 โวลต์ ขนาด 350 วัตต์ ซึ่งได้พลังงานจากแบตเตอรี่ถึง 36 โวลต์ ให้ความเร็วสูงสุดระหว่าง 11-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยการสร้างสรรค์จักรยานคันนี้ใช้เพียงแค่ชิ้นส่วนของจักรยาน และจักรยานอิเล็กทรอนิกส์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง อันดับ 18 จักรยานล้อน้ำแข็ง นักประดิษฐ์จักรยานมือสมัครเล่นที่ชื่อว่าโคลินเฟิร์สซึ่งได้เปลี่ยนยางล้อจักรยานของเขาแบบเดิมๆ และใส่ล้อจักรยานที่แช่แข็งในตู้เย็นเข้าไปแทน จึงไม่แปลกใจที่จะเห็นล้อจักรยานปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง เขานำความคิดสุดล้ำของเขาไปใช้ในการท่องเที่ยวในเมือง และบนพื้นน้ำแข็ง คุณสามารถดูผลงานสุดสร้างสรรค์ของโคลินได้ในช่อง YouTube ของเขา ซึ่งมีสิ่งประดิษฐ์แปลกๆ อีกมากมายเลย อันดับ 17 จักรยานหอคอย ผลงานชิ้นนี้สร้างสรรค์โดยริชชี่ ทิมเบิล โดยจักรยานคันนี้มีความสูงมากกว่า 6 เมตร ประกอบไปด้วยล้อจักรยานขนาด 90 เซนติเมตร โซ่จักรยานรวมกันถึง 8 ชิ้น และชิ้นส่วนที่ทำให้ขับเคลื่อนได้อย่างราบรื่น จักรยานนี้ได้รับการบันทึกจากสถิติโลกว่าเป็นจักรยานที่สูงที่สุดในโลกที่สามารถขี่ได้จริง ริชชี่ใช้เวลาสร้างสรรค์จักรยานคันนี้มากกว่า 4 วัน จากนั้นก็ได้ทดลองปั่นโชว์บนถนนในเมืองลอสแองเจลิสในวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2013 ที่ผ่านมานั่นเอง อันดับ 16 จักรยานที่มีความยาวที่สุดในโลก องค์กรกีฬาจักรยานในประเทศเนเธอร์แลนด์ได้สร้างสรรค์จักรยานคันนี้เพื่อบันทึกในกินเนสบุ๊กว่าเป็นจักรยานที่มีความยาวที่สุดในโลก โดยจักรยานคันนี้มีความยาว 36 เมตร จักรยานคันนี้ทำขึ้นจากโครงยึดอลูมิเนียม แบบเดียวกันกับที่ใช้ในเครื่องฉายแสงคอนเสิร์ต โดยมีคนที่ขี่ด้านหน้า1คน และด้านหลังอีก1คน และจักรยานนี้ไม่มีความคงตัว จึงถือว่าเป็นจักรยานที่แท้จริง คุณสามารถขี่มันได้ตราบเท่าที่คุณต้องการ แต่ห้ามเลี้ยวเข้าซอยโดยเด็ดขาดนะคะ อันดับ 15 จักรยานล้อรถแทรกเตอร์ ผู้ขับขี่จักรยานเองอาจจะต้องคิดดูก่อนว่าจะพาจักรยานคันนี้ออกไปแล่นบนท้องถนนดีหรือไม่ โดยจักรยานปีศาจชิ้นนี้ใช้เวลาในการสร้างถึง 3 เดือน จากท่อเหล็ก ชิ้นส่วนจักรยาน และยางรถแทรกเตอร์ จักรยานคันนี้มีน้ำหนักถึง 204 กิโลกรัม โดยมีความเร็วที่ช้ากว่าจักรยานทั่วไป อย่างไรก็ตาม การขี่จักรยานคันนี้นั้นเป็นไปได้ค่อนข้างยาก โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ฟิตปึงสุดๆแล้วก็ อันดับ 14 จักรยานไร้โช้ค จักรยานไร้โช้คหรือจักรยานปีศาจนั้น หากมองดูในครั้งแรกอาจจะเห็นว่าล้อหน้าแล่นไปข้างหน้าได้ราวกับมีเวทมนต์ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานั้นถือว่าดี แต่มันก็คงดูแปลกตาไปบ้าง แม้ว่าคุณจะรู้ว่าจะขี่มันได้อย่างไรก็ตามเถอะ อันดับ 13 จักรยานหันหลังชนกัน จักรยานรูปแบบนี้จะช่วยดึงดูดสายตาแสนประหลาดใจจากผู้ที่สัญจรไปมาให้มองมาที่คุณ โดยที่ผู้ขี่จักรยานทั้งสองคนจะนั่งหันหลังชนกัน ความชาญฉลาดในการออกแบบจักรยานคันนี้อยู่ที่โซ่จักรยาน และการปรับปรุงระบบสายพานเบาะด้านหน้าและด้านหลังจะต้องหันให้ไปคนละทาง แต่จักรยานจะถูกขับเคลื่อนไปในทางเดียวกัน และผู้ที่นั่งอยู่เบาะหลังจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเขากำลังไปที่ไหน แต่แน่ใจได้ว่าเขารู้ว่าอยู่ที่ไหนแน่ๆอันดับ 12 จักรยานปั่นข้างโดยไมเคิล คิลเลียน นักประดิษฐ์จักรยานคันนี้กล่าวว่าความสมดุลในการเอียงไปด้านหน้าและด้านหลังที่ใช้กับจักรยานปั่นด้านข้างจะทำให้ควบคุมสมดุลของจักรยานได้ดีกว่าจักรยานปกติ ไม่ว่าสิ่งที่เขากล่าวนั้นจะเป็นความจริงหรือไม่ แต่มันก็ดูน่าสนุกอยู่หรอกนะคะ แบบนี้ต้องลองไปปั่นกันดูแล้วล่ะค่ะ อันดับ 11 จักรยานปั่นกลับหลัง คุณใช้เวลาเรียนรู้การขี่จักรยานนานแค่ไหน คุณคิดว่าใช้เวลานานแค่ไหนที่คุณไม่ได้เรียนรู้การขี่จักรยาน แล้วมันจริงหรือไม่ที่คุณจะไม่มีวันลืมการขี่จักรยานได้เลย แล้วการทำงานของสมองของคุณเกี่ยวกับทิศทางล่ะเป็นอย่างไรบ้าง จากความช่วยเหลือของกลุ่มวิศวกรช่างเชื่อม โดยเดสติน แซนดิน ที่ได้ทำการทดลองนี้ โดยใช้จักรยานปั่นกลับหลัง เพื่อที่จะค้นหาคำตอบเหล่านี้ให้แก่คุณ แหมไอเดียดีจังเลย อันดับ 10 จักรยานรองเท้าวิ่ง จักรยานคันนี้ใช้รองเท้าผ้าใบที่มีประสิทธิภาพสูงถึง 12 คู่ แทนยางรถจักรยานทั่วไป ตามที่บริษัท Continental Tire ได้อวดอ้างไว้ และแน่นอนว่าได้ติดแถบสัญลักษณ์ของ Adidas บนด้านข้างที่ทำไว้เป็นล้อทั้งสองข้าง และติดไปที่กรอบสีเหลืองอีกด้วย จักรยานคันนี้ดูเหมือนจะแล่นไปบนท้องถนนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และดูเหมือนว่าโอกาสที่ยางจะแบนมีน้อยมาก แต่คุณอาจจะมีโอกาสในการทำรองเท้าหายได้เป็นอย่างแน่นอน อันดับ 9 จักรยานขับเคลื่อน 4 ล้อ จักรยานคันนี้แล่นไปข้างหน้าโดยการขับเคลื่อนด้วยแฮนด์ซึ่งจะส่งผ่านแรงไปยังโซ่เกียร์ที่อยู่บริเวณช่วงกลางของเพลาล้อด้านหลัง เมื่อทำการโยก ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้ทั้งตัว โดยการขับเคลื่อนเครื่องออกกำลังกายที่แสนจะน่าตื่นเต้นนี้ ให้แล่นไปข้างหน้าได้ อันดับ 8 จักรยานโค้งงอได้ ถึงจะดูไม่น่าเชื่อ แต่จักรยานคันนี้สามารถใช้ได้จริง และสามารถเข้าสู่กระบวนการผลิตได้เลย โดยจักรยานคันนี้สามารถโค้งงอรอบเสาไฟฟ้าได้ อีกทั้งตัวจักรยานทั้งคันที่โค้งสามารถล็อกได้ด้วยตนเองอีกด้วย ซึ่งมันจะค่อนข้างแข็งในครั้งแรก แต่จากนั้นก็กดคันโยกให้จักรยานคลายตัวพอที่จะสามารถล็อกติดไว้กับเสาไฟฟ้าได้เลย อันดับ 7 จักรยานบอล จักรยานบอลสร้างขึ้นโดยแฮนด์มีลักษณะที่พ่นไฟได้ที่นั่งเป่าลมและแถบถีบตะขาบด้านหลัง ซึ่งสร้างขึ้นโดยใช้ยานนิกลีดแห่งสมาคมสิ่งแวดล้อมและการขนส่ง แฮนด์ที่พ่นไฟได้ช่วยป้องกันไม่ให้นักขี่จักรยานแซงเข้ามาใกล้จนเกินไป ส่วนที่นั่งเป่าลมช่วยป้องกันไม่ให้ขโมยมาตัดกุญแจและโซ่จักรยาน เชื่อว่าจักรยานคันนี้จะทำให้นักประดิษฐ์อุปกรณ์ลับของบอลรู้สึกภูมิใจ รวมทั้งแถบตีนตะขาบที่แล่นบนท้องถนนอย่างราบรื่นอีกด้วยนะ อันดับ 6 จักรยานโลปิฟิต ในขณะที่ผู้ขับขี่จักรยานเดินไป ตัวเซ็นเซอร์จะสั่งการให้หมุนสายพานไปแตะกับมอเตอร์ที่อยู่ด้านในของเกียร์และตั้งศูนย์ล้อเพื่อช่วยในการขับเคลื่อน โดยจักรยานสามารถขับเคลื่อนได้ในระยะ 48-80 กิโลเมตรในการชาร์จเพียงหนึ่งครั้ง นอกจากนี้ยังสามารถเลือกปรับระดับเกียร์เพื่อเร่งความเร็วในการขับเคลื่อนแก่ผู้ขี่ได้ด้วย จักรยานโลปิฟิตเปิดตัวมาด้วยราคาที่ทำเอาจุกเลย นั่นก็คือ 75,000 บาทเลยทีเดียว คิดว่าเดินเฉยๆก็น่าจะดีกว่าเนาะ อันดับ 5 จักรยานฮันเบรด เนื่องจากตลาดในเมืองหลวงต่างก็มีเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจักรยานฮันเบรดจึงเป็นจักรยานที่ดูสมบูรณ์แบบสำหรับเมืองเล็กในอพาร์ตเมนต์หรือแม้กระทั่งบ้านหลังเล็กๆ ซึ่งคุณสามารถขี่จักรยานคันนี้ได้โดยการนั่งบนเบาะจับแฮนด์จักรยานที่อยู่ใต้เบาะและเหยียบบนบันไดพักเท้าให้จักรยานเคลื่อนที่ไปด้านหน้า อันดับ 4 จักรยานนักวิ่ง ด้วยรูปแบบที่ออกมาเพื่อสร้างความแข็งแรงแก่นักวิ่งทำให้จักรยานคันนี้เป็นตัวพลิกเกมไปในทันที จักรยานคันนี้จะช่วยเน้นการทำงานของกล้ามเนื้อ เช่นเดียวกับการวิ่ง และช่วยปรับปรุงแรงเหวี่ยง และสภาวะการก้าวในการวิ่ง ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยเอกลักษณ์ของการทำงานของโซ่ ที่จะทำให้ป้องกันไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บ ซึ่งจะส่งผลต่อความล้าและการขยายตัวของกล้ามเนื้อได้ดีอีกด้วย และนี่ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งตัวสำคัญ ที่แม้แต่รองเท้าวิ่งตามท้องตลาดยังไม่อาจเปรียบเทียบได้เลย อันดับ 3 จักรยานลูนาติก จักรยานนี้ถูกออกแบบโดยลุคดักลาสโดยมีขนาดกระทัดรัดและเหมาะสำหรับในเมือง โดยใช้การผสมผสานระหว่างขนาดของล้อ ล้อเลื่อน และล้อไร้ดุมล้อที่อยู่บริเวณด้านหลัง เพื่อให้สามารถใช้พลังงานจากผลของไจโรสโคปเพิ่มประสิทธิภาพและความเร็วแก่จักรยานได้มากขึ้น ล้อด้านหน้าขนาดเล็กจะช่วยประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บได้โดยไม่ต้องพับ ในขณะที่ล้อหลังขนาดใหญ่จะช่วยให้จักรยานยึดติดกับพื้นถนน และช่วยเพิ่มความเสถียรให้กับจักรยานได้อีกด้วย อันดับ 2 จักรยานขาแมงมุม สร้างสรรค์โดย T.O. Jensen โดยจะทำให้คุณรู้สึกถึงความเป็นฮิปสเตอร์บนท้องถนนได้ เมื่อคุณได้ขี่จักรยานที่มีล้อเหมือนขาแมงมุมแบบนี้ แทนที่จะเป็นล้อจักรยานแบบเดิมๆ เหล็กทั้ง 4 ที่เป็นเอกลักษณ์จะเริ่มก้าวเดิน เมื่อคุณเริ่มถีบบันไดจักรยาน ซึ่งจักรยานคันนี้ได้ถูกลองใช้ในพาเหรดงาน Santa Barbara Solstice และสามารถขี่ได้จริงในระยะประมาณ 3 กิโลเมตร ลองไปหาดูกันนะคะ ว่ามันเจ๋งขนาดไหนกัน อันดับ 1 จักรยานไซโคตรอน จักรยานรุ่นนี้ประกอบด้วยล้อทั้งสองที่ปราศจากแกนและดุมของล้อ จึงทำให้เป็นจักรยานคันแรกในโลกที่ใช้เทคโนโลยีนี้ในเชิงพาณิชย์ โดยตัวเซ็นเซอร์อัตโนมัติจะเปิดหรือปิดไฟตามแสงอาทิตย์ระหว่างวัน มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบชาร์จเอง ช่วยให้ไฟของไซโคตรอนทำงานได้มากกว่า 8 ชั่วโมง โดยไม่ต้องใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าภายใน จักรยานไซโคตรอนมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวมันเอง ซึ่งเทคโนโลยีและคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครให้กับผู้ขับขี่ทุกคน โดยเป็นพื้นฐานของจักรยานอัจฉริยะ ที่ในแต่ละวันทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการปรับปรุงเอกลักษณ์ของไซโคตรอนได้ โดยที่พวกเขาต้องเอาชนะกรอบและทลายกำแพงแบบเดิมๆให้ได้นั่นเอง ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ